ศึกเจ็ตสกีเวิลด์คัพประกาศความสำเร็จสมบูรณ์แบบในฐานะต้นแบบงานกีฬาซอฟต์พาวเวอร์ไทย และ sport tourism Water Jet World Cup Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมจัด สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ณ หาดจอมเทียน เมืองพัทยา และก้าวขึ้นเป็นคอนเทนต์กีฬาเจ็ตสกีพรีเมียมอันดับหนึ่งของโลก ที่สร้างประโยชน์หลักชาติไทยสี่ด้านได้แก่นำเข้าผู้ร่วมกิจกรรมจากทั่วโลกกว่า สามพัน คน เติบโตขึ้นเทียบชั้นมหกรรมกีฬาสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ประชาสัมพันธ์เมืองไทยโดยถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ ผู้ชมกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน นำกีฬาไทยขึ้นเป็นแบรนด์กีฬาความเร็วโลก ยกระดับสร้างชื่อเสียงไทยในฐานะผู้บริหารกีฬาโลก
ไทยไทยแลนด์กรังปรีด้วยนะครับในกีฬาเจ็ตสกีนะซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยนะเป็นประจำทุกปีจนเหมือนเป็นที่รับทราบของทั่วโลกแล้วนะครับว่าการแข่งขันเจ็ตสกี World Series นะครับจะเริ่มต้นในต่างประเทศและจะมาจบที่ประเทศไทยทุกครั้งเราเริ่มรายการแข่งขันตั้งแต่ที่ประเทศโปแลนด์ที่ฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มาจบที่ประเทศไทยซึ่งก็เป็น Thailand Grand Prix หรือว่าเป็น World Cup Final นะซึ่งก็การแข่งขันนะครับก็จะมี ผู้ที่เป็นทั้งมืออาชีพและก็มือสมัครเล่นนะครับในระดับโลกทั้งหมดเลยอาจจะมารวมตัวกัน วันที่สิบสามถึงสิบเอ็ดนี้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าก็จะเป็นรายการที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่เฉพาะแต่ในเรื่องของในแง่มุมของการพัฒนากีฬาเท่านั้นนะครับแต่ว่าในแง่มุมของ Sport Tourism ในแง่มุมของอุตสาหกรรมต่อเนื่องของเจ็ตสกีนะครับก็จะทำให้เราสามารถจะสร้างมูลค่านะแล้วก็สามารถที่จะนำเอาเอกลักษณ์ของชาตินะครับมาสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแท้จริงตามนโยบายของรัฐบาลครับเงินอัดฉีดนะครับมันจะมีเกณฑ์นะครับของทางกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะในเรื่องของหลักเกณฑ์กติกาต่างๆเนี่ยก็ต้องว่าไปตามหลักเกณฑ์นะครับแต่ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยสนับสนุนการจัดการแข่งขันสนับสนุนในเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุนทุกอย่างนะครับในแง่ของนักกีฬาเองก็จะมีนักกีฬาในกลุ่มหนึ่งนะที่เข้าข่ายเป็นนักกีฬาอาชีพเราก็จะสนับสนุนตามพรบกีฬาอาชีพนะในส่วนค่าขอบขอบข่ายนะครับของการแข่งขันในเรื่องของการชิงชัยเพื่อความเป็นเลิศนะอันนี้ก็ต้องว่าไปตามระเบียบกฎเกณฑ์นะครับเพราะว่าเรามีเกณฑ์นะครับในเรื่องของการรับรองต่างๆของสหพันธ์กีฬาระดับนานาชาติด้วยนะก็จะต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะในลักษณะของการสนับสนุนกีฬาหรือว่ากีฬาอาชีพนั้นจะมีพรบกีฬาอาชีพซึ่งเราได้ให้การสนับสนุนไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการต่างๆทางกฎหมายนะส่วนในบริบทของการชิงชนะเลิศในเรื่องของความเป็นเลิศอันนี้ต้องว่าไปตามเกณฑ์กติกาของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับเชื่อว่าก็จะมีคนดูทางบ้านอีก ร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับหลายร้อยล้านคนนะเพราะฉะนั้นการแข่งขันต่างๆเนี่ยจะปรากฏสู่สายตาของคนที่มาเมืองไทยด้วยที่พัทยานะครับและก็ปรากฏสู่สายตาคนทั่วประเทศทั่วโลกที่ได้รับการถ่ายทอดสดไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนเป็นแบบอย่างนะครับในการที่เราจะนำเสนอในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนำเสนอในเรื่องของอาหารนะครับสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งการใช้สื่อนะครับมาถ่ายทอดเอกลักษณ์ของชาติแบบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในการที่จะสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เห็นอย่างได้ชัดเจนนะอย่างการแข่งขันที่วิชชี่ที่ฝรั่งเศสนะเราได้มีการนำศิลปะมวยไทยนะครับมีการไปโชว์แข่งขันมวยไทยมีการไปสอนสอนมวยไทยด้วยนะครับซึ่งภาพเหล่านี้จะปรากฏไปทั่วโลกนะครับเป็นการที่จะเอาวัฒนธรรมไทยเอากีฬาไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยโดยผ่านสื่อต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้คนเนี่ยหลงไหลคนอยากจะเรียนมวยไทยคนอยากจะเข้ามาเมืองไทยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ชอบมวยไทยรักมวยไทยเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเดินทางมาประเทศไทยต้องเดินทางมาเวทีสำคัญในประเทศไทยอันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะถ่ายทอดว่า ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับซอฟต์พาวเวอร์และของการแข่งขันเจ็ตสกี World Series ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะอีเวนท์ที่จะปรากฏอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะเรามีอีเวนต์ในสามทวีปนะครับทั้งยุโรปเอเชียอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดสิ่งต่างๆที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยครับนอกจากความหลงใหลเรื่องของเจ็ตสกีแล้วกีฬามวยไทยวัฒนธรรมประเพณีและก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆพัทยานะครับอันนี้ก็ถือว่าตรงตามคอนเซ็ปต์นะครับการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลอย่างแท้จริงครับ
ท้ายนี้ท่านเชิญชวนให้คนมาติดตามชม
ก็เช่นเคยนะครับเรามีนักกีฬาไทยลงเข้าแข่งขันหลายรายการนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนจะแสดงผลงานได้ดีนะครับก็อยากที่จะให้ พี่น้องคนไทยนะครับได้ไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยนะแล้วก็ไปพักผ่อนไปสนุกสนานด้วยเพราะว่านอกจากได้ชมเจ็ตสกีระดับ World Class ระดับโลกแล้วนะครับก็ยังมีทั้งอาหารนะครับแหล่งท่องเที่ยวของพัทยาแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเมืองพัทยาด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ขอบคุณสมาคมเจ็ตสกีรวมถึง ผู้สนับสนุนนะครับที่ทำให้เกิดงานสำคัญนะเราก็จะทำในลักษณะของ festival เพราะฉะนั้นถึงไม่ได้เป็นแฟนตัวยงนะครับไม่ได้เล่นเจ็ตสกีเองแต่ผมคิดว่าไปหาความสุขไปมีความสุขในการจัดการแข่งขันที่พัทยาได้ครับ